ไม่เหมือนที่รู้สึกฟรานเชสโก บัญญายานะครับหัวหอกของกองทัพหลวงสีแดงกับการแข่งขัน sprint เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาและฟรานเชสโก บัญญายานั้นก็ยังมีการออกมาเปิดเผยนะครับถึงความรู้สึกในสนามและช่องว่างบนตารางแชมเปี้ยนชิพซึ่งบัญญายาก็เริ่มแสดงความรู้สึกนะครับว่ามีความเป็นกังวลนะครับในการรักษาแชมป์โลกในสมัยที่สองของเขาบนชั้นพรีเมียร์คลาสและก็ยังเปิดเผยนะครับว่าตัวแข่งของดูคาตินั้นให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกับตอนที่ซ้อมเลยครับโดยก่อนลงสนามบัญญายานั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตัวแข่งอย่าง จี พี ยี่สิบสาม นั้นให้ความรู้สึกที่สามารถคว้าชัยชนะได้นะครับแต่เมื่อเจอกับสถานการณ์จริงมันกลับเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามเลยครับโดยบัญญายานั้นก็ยอมรับนะครับว่าตัวเขานั้นต้องดิ้นรนอย่างมากครับกับอันดับที่ห้าที่สามารถทำได้นะครับจากการแข่งขัน sprint race และบัญญายาก็หวังว่าทีมวิศวกรนั้นจะสามารถแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับความรู้สึกตรงนี้นะครับกับตัวรถได้กับการแข่งขันในระยะทางจริงหรือว่า main race นะครับและมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับเกี่ยวกับการแข่งขันในวันนี้แต่มันก็เป็นอะไรที่ต้องมารอลุ้นนะครับว่าทีมวิศวกรของดูคาติทีมโรงงานนั้นจะสามารถแก้ไขเกี่ยวกับความรู้สึกตรงนี้บนตัวรถอย่าง Desmo Sedici กับ จี พี ยี่สิบสาม ได้หรือเปล่านะครับและโดยหลักๆแล้วนะครับกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับฟรานเชสโก บัญญายาบนตัวแข่ง Desmo Sedici มันก็มีสาเหตุมาจากที่ character ของแต่ละสนามมันไม่เหมือนกันนะครับมันก็เลยให้ความรู้สึกที่มันแตกต่างกันออกไปและจริงๆแล้วนะครับผมว่าทีมงานและฟรานเชสโก บัญญานั้นอาจจะมีการประมาทเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะลบความตื่นเต้นความเป็นกังวลนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนี้และแน่นอนครับว่าสงครามจิตวิทยานั้นมันได้เกิดขึ้นแล้วนะครับตั้งแต่การแข่งขัน sprint race นั้นจบลงครับนอกจากนี้ครับฟรานเชสโก บัญญานั้นยังออกมาให้ความเห็นนะครับเขาบอกแล้วว่าความรู้สึกของตัวเขานั้นมันแตกต่างออกไปครับจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในประเทศมาเลเซียและบัญญายาเองก็ยอมรับนะครับว่าตัวเขานั้นต้องดิ้นรนอย่างมากครับเพื่อที่จะให้มีความเร็วเหมือนกับที่ตัวเขานั้นเคยสามารถทำได้นะครับเหมือนกับที่สนามบุรีรัมย์นะครับที่มาเลเซียซึ่งตอนนี้บัญญายานั้นก็มีความรู้สึกที่แตกต่างจากสนามก่อนหน้านี้ครับและมันยังเป็นปัญหาอยู่เกี่ยวกับความมั่นใจของรถครับและจากเวลาที่บัญญายาทำได้มันค่อนข้างช้านะครับบัญญายานั้นก็ได้แสดงให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับในรอบของการคัดเลือกนั่นก็คือการที่จะพยายามอยู่ในสิบอันดับแรกของการออกสตาร์ทซึ่งบัญญายาก็ยอมรับนะครับว่ามันเป็นอะไรที่ต้องดิ้นรนอย่างมากเลยครับกับอันดับที่บัญญายานั้นสามารถออกสตาร์ทได้และบัญญายาก็ยังยอมรับนะครับว่าในโค้งที่หกนั้นมันเป็นการแซงที่ยากมากๆเลยนะครับสำหรับตัวบัญญายาเองและความเร็วในโค้งที่หกนั้นบัญญายายังบอกนะครับว่ามันเป็นความเร็วที่มากพอสมควรเลยนะครับดังนั้นการที่จะแซงในโค้งที่หกมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากมากๆครับและนอกจากนี้นะครับการวิ่งในโค้งที่หกนั้นยังจะต้องปิดลายในรวมถึงการปิดลายนอกนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ใครแซงในด้านนอกได้โดยบัญญายาก็ยอมรับนะครับว่าการทำงานหลายอย่างแบบนี้นะครับมันเป็นการสร้างความกดดันให้กับตัวเขามากเลยครับแต่หลักๆแล้วนะครับกับการแข่งขันในระยะทางจริงในค่ำคืนนี้นะครับบัญญายาก็ต้องมารอดูนะครับว่าทีมวิศวกรนั้นจะช่วยแก้ไขปัญหาอะไรได้บ้างครับมันเป็นปัญหาหลักๆเลยสำหรับตัวเขา เพราะมันเป็นการสร้างความมั่นใจบนตัวรถให้กับฟรานเชสโกบัญญาย่านั่นเองครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผมขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ